สวัสดีครับ สวัสดีท่านติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูอะไรสั้นๆนะครับ เล็กๆน้อยๆพอดีผมปล่อยฮิวมิกนะครับฮิวมิกผงผสมกับน้ำมาครับมาในระบบน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะดูครับว่าเขาจะออกยังไงนะครับเนี่ยเขาออกหัวแรกแล้วหัวแรกอยู่นู่นนะครับ หัวแรกอยู่นู่นนะครับ เขาจะน้ำเขาจะเริ่มดำมาเรื่อยๆนะครับหนวดหัวนู้น เข้มแล้วเห็นไหมน้ำเปลี่ยนสีละเป็นสีดำนะครับ นี่ดำแล้วให้ดู นี่เขาจะดำแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับเนี่ย นี่แล้วหัวนี้ กำลังเดินทางมานะครับ ต้นถัดมาเริ่มแล้วเห็นไหม ดำแล้วครับน้ำเริ่มดำแล้ว แล้วเราก็ปล่อยอย่างเงี้ยนะครับปล่อยไว้สักพักนึงนะครับจนกว่าจะหมด ไอสารฮิวมิกที่เราใส่เข้าไปในระบบน้ำนะฮะแล้วเราก็ตามด้วยน้ำเปล่าสัก5 นาที นะครับ เดี๋ยวไปดูหัว ทางนู้นมั่ง เนี่ยนะ ตรงหัวที่มันรดกล้วยนี่ผมออกมาหมดเลยนะพอผสมกับระบบน้ำคือเราเลือกไม่ได้จริงๆเลือกได้นะผมปิดวาล์วได้แต่ว่าผมก็ไม่ได้ปิด นะครับ เดี๋ยวห่างๆก่อน มันจะเปิดตัวผม <laughs> นะครับ อันนี้ก็ นู่นครับหัวก่อนหน้านู้นเปลี่ยนสีแล้วเป็นสีดำมาแล้วน้ำนะครับฮิวมิกเป็นสีดำนะครับใส่มาเพื่อปรับปรุงดินนะครับ พอดีผมใส่ปุ๋ยไปนะครับผมก็จะใส่ตัวฮิวมิกตามไปด้วยนะครับ ดูตัวต้นนี้ ไปดูหัวสุดท้ายเดี๋ยวไปดูหัวสุดท้ายว่าออกไหม หัวสุดท้ายดำปีเลย ต้นสุดท้าย นี่ อันนี้คือต้นสุดท้ายนะครับ ต้นสุดท้าย นะครับ น้ำมันจะเป็นสีแบบนี้นะครับอ่อนๆโหมีติดใบบ้างนะครับ มีติดใบนิดๆนะครับ เป็นไปได้พยายามอย่าให้โดนใบนะครับฮิวมิกมันเข้มข้นเนาะ บางทีก็อาจจะเป็นอันตรายต่อใบได้นะครับ โอเควันนี้พามาชมกันนะครับว่าการปล่อยน้ำนะครับปล่อยน้ำปล่อยปุ๋ยหรือปล่อยอะไรมาก็ตามนะครับที่มากับระบบน้ำนะครับว่าเขา ทำงานนะง่ายทำงานง่ายดีนะครับไม่ต้องมาเดินใส่ทีละต้นทีละต้นนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้ วิธีการก็คือ ดิบๆเลยนะครับเอาฮิวมิกผสมน้ำใส่ถังประมาณ4 ลิตร4 ลิตร 5 ลิตรเนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็ กรอกเข้าไปในระบบน้ำเลยนะครับยังไม่ได้ทำที่ดูดนะครับยังไม่ได้ทำที่ดูด กรอกเข้าไปในระบบน้ำเลยนะครับ แล้วก็ ปิดระบบแล้วก็ดันน้ำมาเลยเขาก็จะมา ผสมกันในท่อเองนะครับกว่าจะถึงต้นก็ จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับจะเป็นน้ำสีดำๆ